สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับสาวใต้กมลาส เอียดศรีชายนะคะ
คุณบีอายุเท่าไหร่นะครับ
35 ค่ะ 35 ปีแล้วค่ะ
35 นี่เมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะ
22 23
อุ้ย
อยู่ข้างหลังฟังคุณแจ็คพูดแล้วรู้สึกไงฮะ
รู้สึกโอ้โห <laughs> เขินเลย
อย่างบี
ค่ะ
มาแชทขอยืมพี่โทรศัพท์ไปถามเจ้าตัวก่อนนะ
แปลกนะเนอะ ไม่อันนี้ยืมจริง <laughs> ช่วงนี้ค่าเทอมลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่เคยทำมาก่อนไหมคะ
คือเคยสักประมาณสัก2-3 ปีที่แล้วค่ะ
อืมโอเค
แล้วก็คราวนี้เนี่ยมันก็เริ่มแหว่งแหว่งจางๆไปเยอะมากๆแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกเริ่มกลับมาลำบากในการใช้ชีวิตอีกแล้วทรงเดิมอะค่ะเป็นคนที่ถ้าเกิดไม่ได้สักคิ้วหรือว่าไม่ได้อะไรเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่คิ้วดูตก
อ๋อ ฮะ
ก็เลยน่าจะดูเศร้า เหงา
อืม
อยากแบบก็แก่แล้วเนาะก็อยากดูหน้าเด็ก
อย่าไปคิวหน้าเด็ก
อยู่หน้าเด็กอยากแบบว่าหน้าเด็กแล้วก็ไม่อยากเศร้าค่ะ
โอเค ได้เลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเต้จะช่วยยกหางคิ้วขึ้นนิดนึงแต่ว่าเราจะไม่ยกขึ้นเยอะเพราะว่าการที่ยกขึ้นเยอะมันจะเหมือนคิ้วตกใจ
โอ้ดีค่ะ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะยกขึ้นในตำแหน่งที่พอประมาณ
โอเค
ข้างนี้เขาจะสูงกว่านิดนึง
สวย เจ็บไหมน้องบี ไม่ค่ะ
โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะโอ้ยสวย
ใช่ ตอนทำเป็นยังไงเจ็บไหมคะ
ตอนทำไม่เจ็บเลยค่ะแทบจะหลับได้เลยถ้าเกิดคุณหมอเต้ไม่ชวนคุย
ก็คือเต้ทำเป็น2เทคนิคให้ก็คือ
ค่ะ
microblading กับตัว ombre เพิ่มเข้าไปเพราะว่าของพี่บีมีตรงช่วงหางคิ้วที่มีรอยแดงอยู่นิดนึงเนี่ยเต้ก็ปรับสีให้ตรงช่วงด้านหลังแล้วก็เพิ่มความคมของคิ้วรอยเดิมข้างขวาของพี่บีจะถูกดึงไว้ให้ต่ำความจริงเต้อยากดึงขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าถ้าดึงขึ้นปุ๊บรอยเก่ามันจะโผล่ขึ้นมาเราก็ต้องอิงรอยเก่าใช
ค่ะ กลายเป็นหนากว่าเดิมไปอีก่เนาะ
เราก็รอให้อย่างที่บอกว่ามันจะหดตัวลงอีก 30% หลังจากที่คิ้วหดตัวลงเรียบร้อยจะปรับเพิ่มได้อีกเรียกว่าเทคนิคแผลเปิดค่ะเพราะฉะนั้นมันต้องห้ามโดนน้ำ7
ค่ะ
วันพี่บีสวยเลยหน้าเด็กไหม
โอ้ ยชอบค่ะ
โอ้แบวมาก <laughs> ขอบคุณนะคร
ขัอบคุณนะคะ
บ
เดี๋ยวมาใหม่อีก2 เดือนมาเติมเนาะ
เจอกันครับ
ค่ะ